สบายดีทุกคนสบายดียามเช้าตอนนี้ก็ เป็นเวลาเจ็ดโมง กำลังมาแบ่งพูดซีนงัวเนาะทุกคน งัวเถิกใหญ่เนาะ โตหนึ่งหมื่น หกพันบาทเนาะ แบ่งพูดเป็นสิบหกพูด ทางนี้ยังเคลียร์กันอยู่แล้ว
แม่เราจ่าย สินะเขาว่าหัน
เดี๋ยวคนตอนนี้ก็แบ่งเลือด เลือดสดๆเลยนะ
เอ็นก็บ่ได้กินได้แนวนี่
แบ่งจากพูดหนึ่งเลือดนี่
เป้าเลยไป
สิบหก
เออเออเออ
เขาว่านี่เต้นที่ได้สองร้อยห้าสิบ
โตหันกับแม่โตหันได้ก็ง่ายนะโตคนละสองร้อยห้าสิบ บ่ใหญ่ตัวเหลือบ่หม้อเหลือซะก่อน
แบ่งเพี้ยตัวนี้
เออพอดีแล้วบ่ให้ ฮู้ฮู้เขาบอกบ่ให้บ่พี่เบิดพันหนึ่งโลด
เจ้าภาพเพิ่น
ครูว่าพี่อันนี้
บ่เป็น
บ่เห็นตัวงัวเนาะหามาบ่ทันก็เลยมาเบิ่งการแบ่งพูด ซีนนะทุกคน บรรยากาศอยู่ใกล้ทุ่งนา สิบหกกอง งัวตัวหนึ่ง
อยู่ใช้
กองละพันเนอะ กองละพันบาท
เนี่ย
บ่แล้วกองมันจอมนี่ตัวนี้บาท
อยู่ในพุ่นบ่กูว่ามา แม่ทงยาง
มันอยู่ในตาสั่งคือเก่า
มาทงยางแม่ค่ะ อ๋อใช่ที่สั่งนี่ มันจังสบาย
ทุ่งยางอีกเด้อสั่งแล้วขอทุ่งยางเลยเด้
หมดแล้วขอทงยางซะก่อน ทงยางเออ คือทงยางสิบแปดสโลนั่นแหละ
แล้ว บัดว่างก็ว่างค่าทุ่งยางแหละ
แล้วโบแล้วโบ
เงินออกสำคัญมีแต่สี่
แล้วโบ
คืออีกแมนอีก
งัวตัวหนึ่งนะคน
ชนกันแต่ละแปด
เพิ่นจะแบ่งเป็นพูดเนาะ สับใส่กันเบิดเลยเนาะ
ออกมาแล้วออกมาแล้ว
กระดูกกับเป็นพันละเอียดเลยเนาะ
ครบปกติไว้หัน
ถ้าเบิ่งว่าสิได้ผู้จักโลพูดหนึ่งเนาะ เพิ่นยังสิสั่งกิโลอยู่
อยู่นี่แหละ
แม่ตำลูกนะไปขาดทืน ลบลูกตำแม่อย่างยาก
เงินแม่บัดหน่อยเงินลูกก็ลงหลาย
<laughs>
โอ้ยไปไกลอยู่เลย
เอาเลยได้ผมผมเอาเมื่อเลยนี่ เออใส่ถุงเลย ถุงเลยถุงมันพออยู่ อะไร สอง นี่ก็ได้นะกองนี่ก็ได้
ไผบ่ครบก็แล้วไผบ่อยากเอาก็เอาทุนนี่ตื่นไปเลยก็แล้วกินกะจีแล้วนะ
เออ
นี่ที่นี่ไปดูนี่ที่ไหน
ใช่
ใช่นี่
ใส่เบิร์ดโลดนี่ได้ครับมาเบิร์ดโลด
ผมพี่ผมใส่กองพี่เออ เออผมใส่พี่
นั่นละนี่ลง ไปบ่นี่ดิตัดไปดูมันน้ำหนึ่ง
เลยจังหน่อย
เกินมา อ้าวต้นนึงต้นนึง หกเจ็ด
นับไหม
โอ้ยเลยโห
อ่อนโพด
ไรนะ
สั่งน้ำหนักเนาะ
แล้วนี่แต่ตัวใหญ่ตัวใหญ่เสะสิครบหนึ่งนะ
สำหรับแต่ซีนนี่ก็สองโลครึ่งเนาะทุกคน
สองโลครึ่งเนาะสองโลครึ่ง
สองโลครึ่ง ถ้าแม่นอยู่ตลาดก็ โลหนึ่งแสนสามสิบพัน
เครื่องในยังบ่มันก็ยังบ่ได้เบิด
นี่นะทุกคนเครื่องในยังไม่ได้ใส่สำหรับแต่เนื้อหรือว่าซีนนี่
ทั้งเครื่องในทั้ง
สองโลครึ่งแหละ
เลยเลย
ซี่แล้วพอหูเหี่ยวมาขาเนี่ยกินอะไรกินรถนำกันเห็นนำกันพยายามกิน
เครื่องใน
กระดูกอะไรผมอยากกระยะเลยได้ผมผมเอาเมื่อเลยนี่
เออใส่ถุงเลย
ใส่ถุงเลย ถุงมันพออยู่ อะไร
สอง
นี่ก็ได้นะกองนี่ก็ได้
ไผบ่ครบก็แล้วไผบ่อยากเอาก็เอาทุนนี่ตื่นไปเลยก็แล้วกินกะจีแล้วนะ
นี่ที่นี่ไปดูนี่ที่ไหน
ใ
ใช่ใช่นี่
ใส่เบิร์ดโลดนี่ได้ครับมาเบิร์ดโลด
ผมพี่ผมใส่กองพี่
นี่ได้กะยา
เออผมใส่พี่
นั่นละนี่ลง ไปบ่นี่ดิตัดไปดูมันน้ำหนึ่ง
เลยจังหน่อย
เกินมา อ้าวต้นนึงต้นนึง หกเจ็ด
นับไหม
โอ้ยเลยโห
อ่อนโพด
ไรนะ
สั่งน้ำหนักเนาะ
แล้ว นี่แต่ตัวใหญ่ตัวใหญ่เสะสิครบหนึ่งนะ
สำหรับแต่ซีนนี่ก็สองโลครึ่งเนาะทุกคน
สองโลครึ่งเนาะสองโลครึ่ง
สองโลครึ่ง ถ้าแม่นอยู่ตลาดก็ โลหนึ่งแสนสามสิบพัน
เครื่องในยังบ่มันก็ยังบ่ได้เบิด
นี่นะทุกคนเครื่องในยังไม่ได้ใส่สำหรับแต่เนื้อหรือว่าซีนนี่
ทั้งเครื่องในทั้ง
สองโลครึ่งแหละ
เลยเลย
ซี่แล้วพอหูเหี่ยวมาขาเนี่ยกินอะไรกินรถนำกันเห็นนำกันพยายามกิน
เครื่องใน
กระดูกอะไรผมอยากกระยะ
กำลังแบ่งพูดกันอยู่นะคน พูดละพัน เพิ่นแบ่งจะทงสั่งน้ำหนักกิโลอย่างดีเลย ทุกส่วนของงัวแม่นแบ่งไว้สิบหก แบ่งเป็นสิบหก
ออกแล้วไป อ
อกตัวโลกแล้วแบบ
มาใกล้กูเลยนะ
หมื่นหกพันบาทเนาะ แบ่งสิบหกเลย
เอาซีนบ่งามแน่ออก แล้วซีนงามออกมาก่อน
ยาแล้วนะยาแล้วนะ
สำหรับแต่ซีนนี่สิถือ ทงละสามโลเนาะ ทงหนึ่ง
อันนี้ช่างแล้วบ่
เพื่อบวกเข้าไปเบิดทุกส่วนเนาะ ก็สิโอเคอยู่นะ
ตัวนี้ยัง
ออกน้ำมันจะบ่ลงให้ออกจับออกเออจับออกตัวดำเหลวจับออกไปเรื่อยเออ ตัวดำเหลวจับออกไปเรื่อยๆเออ
ได้ห่างกัน
มันจะสิบ่ลง
ตกพูดแล้วก็สิมีสบานเนาะมาถาเอา หลายคนก็เอาไปพันหนึ่งก็สิไปแบ่งเครื่องกันคนละห้าร้อยบาทเนาะ สำหรับอยู่ฝั่งลาวนี่เป็น งัวเป็นอัน สัตว์เนาะสัตว์ใหญ่หรือว่าสิ่งของใหญ่ๆนี่เพิ่นสิตีเป็นราคาเงินบาทเบิดเลยเนาะ
บ่อันมันให้เจ้าแข็งแห้งเอาไว้มันเลยเอาน้ำมันคน
ภาพบรรยากาศตอนเช้าเนาะคนมื้อนี้ฟ้าครึ้ม คือฝนสิตก
ยังอันหนึ่งได้นี่
งามให้เขาแน่
ใส่แล้วก็แล้วนี่
เออใส่รถ
มา บ่ยากหรอก
จือเด้อนี่คันไผสิบ่เอาฉันฮะ
เอาตับบ่ว่าเนี่ยตับใส่เอาเอาก็หิมมาใหม่อีกถุง
เออเฮ็ดแบบเก่า
บ่นะบ่หิวนะใช้ตำนี้โลด
สาม
ตอนนี้ยายเครื่องในสิทงนะ
ขาดสอง
สอง
ขาดเพิ่นก็สิหานำมาใส่ ให้มันครบเนาะ
ไปเบิดเดี๋ยวมันต้องใส่นะบ่นับ
บ่บ่บ่นะ
ขาดสองเอามา
บ่ผู้ผู้แรกให้ได้นับบ่ตอนแรก
บ่ก็นับพอแล้วเอา
เออนับ มายังสองนี่
อันนี้
ขาดหนึ่งออกมาหาเรื่องเบิ่ง
ขาดอีกบาท
ยังสองสองนี่ได้นี่
อันนี้เอาตัวใหญ่นี่ใส่นี่เอาฝากปาก
นี่พอแล้วแล้วเอาไปโลด
ครบบัดนี้
นับเบิ่งนับเบิ่งเด้อนี่
ใส่ตัวหน่อย กอดเอาไปนี่
ครบบ่นี่
กอดเออนับดู
แยกส่วนแยกส่วน ต้องให้มันได้ครบ แบบงัวตัวหนึ่งนี่ให้กินเบิดทุกส่วนเลยนะ
สิบหกน้ำมือหาดเอาใส่โลก เอาไปจิ๋ว เอาใส่
ทางน้ำปั้นกระดูกนะคน กระดูกกับใส่ใส่กัน
กระดูกพันร้อยคนนั้น พันสำอบเอาไปมา
โอ้ สี่โลเลย
หนึ่งใส่ไปโลกไปเอาใส่
อ๋อ
ใส่แล้วนี่เออ
เครื่องในแห้งนักเลย
เงินก็ได้เขาขึ้นเหล้าคนละบ้าง
ของว่าขาใช่เขาเขียว เขาขึ้นเหล้าเอาเอาก็เลยหนัง
ก็ กินข้าวเที่ยงพอดี อันนี้เลือด กับเพีย
จะโมงเลย
ดึงกันขึ้นฝั่ง เอาวันพรวันพรวันพรเอายิบบอกพูดหนึ่งเด้อ
เอออัดเดืออัดเดือใส่ก่อน
ทุกคนตอนนี้ก็สิแบ่งแล้วเนาะ
เที่ยวเลย
ยิบกับกองเลยใช้เพีย
เที่ยใส่โลดนี่กับเลือด
เพียเลือด
กับกระดูก
อัดเดือได้
กระดูกเด้อบาดกระดูกอันลังกันได้หรอ
อันนี้บ่ให้เฮา
แม่แล้วแม่แล้ว
ใช้นอกคู่บานนี่
จักแล้วหาเอา
คือจะแม่นหน่วยนี่บ่แม่นง่วงยาง
เจ้าอยากได้
เอิ้นเอาแต่ละคนเนาะเพิ่นจดไว้อยู่
ใส่มันยัง
ใช้บ่ได้ขู่ไปบ่ขู่เขียว
ใส่กระดูกฮะ
พี่พี่กล้องอะไรอยู่นี่
เอาเอาไปบาด
กล้องกระดูกก็อยู่ทางนี้ไหน
คือขู่มาแน่
แน่เลยเนาะ
ปันกันเลยเนาะ
สิงกงเอ้ย
เที่ยจะบอก
ยิบเอาโลดยิบเอาโลด
ทุกคน
เมื่อแล้วเกิดเมื่อแล้ว โอ้ละเอาอ่ะปันเฮา
กำลังกลับ
เอาไปบอกวันเด้
สี่พันบาทคาล่าทั้งนะ
แล้วใช้บ่เกิดทาน
ตัวนี้กระดูกสี่พูดนะคน
มันบ่ทันเมื่อน่ะ
กระดูกกับใส่
บ่เกิด
สี่พูด